ก็ขอสวัสดีเช้านี้นะครับ วันที่ เอ่อหก พฤศจิกายนนะครับนี่ มันที่ไร่อักวะลังเรา หญ้าจะไม่ค่อยมีเลยนะครับผมลง YouTube อยู่นะครับ ติดตามช่องมันสำปะหลังไร่อักวะลัง นะครับก็จะเห็นวิธีการทำ มันของผมนะครับ ปีนี้ผมทำทั้งมันทั้งอ้อยนะครับ ก็ยุ่งอ้อย นะครับ ก็ เป็นลูกชาวไร่นะครับก็ สู้ๆนะครับนี่คือมัน เก้าเดือนครับ นี่ครับ แขกดำนะครับนี่ รอผลการเก็บเกี่ยวนะครับถ้าใครตามก็จะเห็นผมลง YouTube ทุกๆปีนะครับ นี่ครับ ถ้าใครว่ามันอายุประมาณนี้ยังไม่กินปุ๋ย นะครับลากเขาออกมากินปุ๋ยมาหากินครับ เนี่ย ดูเง่ามัน โคนมันนะครับ เนี่ย เขาบอกว่าร่องทำไมมันสะอาดจัง เอ่อก่อนปลูกนะครับก็ พอปลูกเสร็จสักวัน หนึ่งหรือสองวันครับ ฉีดยาคุมครับ แล้วนอกจากนั้นหญ้าก็ไม่ขึ้นนะครับแล้วก็เก็บนิดๆหน่อยๆครับเก็บตั้งแต่เล็กนะครับหญ้าก็จะไม่มี นี่ครับคือแฉกดำเรานะครับ ผมขอถ่ายทอดสดไว้แค่นี้นะครับเพราะวิดีโอผมเครื่องมันเต็มมันก็จะลง YouTube ไม่ได้ นะครับครับสวัสดีครับผม